ทองคำหรือ S&P 500 ถ้าเกิดต้องเลือกเดิมพันแบบ All-in หรือเทหมดหน้าตักลงไปในสินทรัพย์ตัวเดียว จะเลือกอะไรดีครับ นี่เป็นคำถามที่คลาสสิกมาก ๆ เลยนะครับ ที่นักลงทุนหลายคนต้องเจอ ระหว่างความปลอดภัยที่ดูเหมือนจะจับต้องได้อย่างทองคำกับเครื่องจักรสร้างการเติบโตอย่างตลาดหุ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเพื่อหาคำตอบของเรื่องนี้กันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลหรือดูกราฟอะไรทั้งนั้นนะครับ เราต้องเริ่มจากคำถามที่สำคัญที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือ เป้าหมายหลักของการลงทุนของเราคืออะไรกันแน่ เราต้องการสร้างความมั่งคั่ง หรือเราต้องการความอยู่รอดทางการเงินครับ เพราะคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นแกนหลักในการทำความเข้าใจเลยว่า สินทรัพย์แต่ละอย่างเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ผู้ท้าชิงมุมแดงกันก่อนเลย ทองคำครับ ในโลกของการลงทุนเนี่ยนะครับ บทบาทของทองคำจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่การเป็นสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนหวือหวาอะไรเลย แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นกรมธรรม์ประกันภัยให้กับพอร์ตการลงทุนของเราครับ ถ้าจะให้นิยามแบบชัดๆ เลยก็คือทองคำเป็นสินทรัพย์จริงที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ ใช้ป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนต่างๆ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่มีความเสี่ยงด้านเครดิตครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามูลค่าของมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำสัญญาของบริษัทไหน หรือรัฐบาลไหนที่จะต้องจ่ายผลตอบแทนให้เรา มันเลยเป็นเหมือนเงินที่อยู่นอกระบบโดยสมบูรณ์ครับ ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียของทองคำกันบ้างครับ จุดแข็งที่ชัดมากๆเลยก็คือการไม่มีความเสี่ยงด้านเครดิตนี่แหละครับทำให้มันเป็นหลุมหลบภัยชั้นดีเลยในยามวิกฤต แล้วก็มีสภาพคล่องสูงซื้อขายได้ทั่วโลก แต่มันก็ต้องแลกมากับจุดอ่อนที่สำคัญมากๆเหมือนกัน นั่นก็คือทองคำไม่สร้างกระแสเงินสด หรือพูดง่ายๆก็คือไม่มีเงินปันผลนั่นเองครับ ผลตอบแทนทั้งหมดจึงมาจากส่วนต่างของราคาซื้อขายเพียงอย่างเดียว ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ราคามันนิ่ง หรือไม่ไปไหนเลยเป็นเวลาหลายปีได้เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับสามารถสรุปได้ด้วยประโยคนี้เลยครับ ทองคำยอดเยี่ยมในการป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่มันไม่ใช่เครื่องจักรแห่งการทบต้น นี่แหละครับคือหัวใจของบทบาททองคำในพอร์ตการลงทุนเลย เอาละครับ พักเรื่องประกันภัยไว้ก่อน ทีนี้มาดูผู้ท้าชิงอีกมุมกันบ้าง ดัชนี S&P 500 สินทรัพย์ที่เปรียบเสมือนเครื่องยนต์หลักในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวครับ S&P 500 ก็คือดัชนีที่รวบรวมหุ้นของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา 500 แห่งนะครับ ซึ่งคิดเป็นมูลค่าประมาณ 80%ของตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมดเลยทีเดียว ดังนั้นพลังในการเติบโตของมันจึงมาจากผลกำไรของบริษัทต่างๆ นวัตกรรม แล้วก็การขยายตัวของเศรษฐกิจโดยรวมนั่นเองครับ พอมาดูจุดแข็งจุดอ่อนจะเห็นเลยว่าภาพมันตรงข้ามกับทองคำเลยครับ จุดแข็งของ S&P 500 ก็คือพลังการทบต้นจากทั้งกำไรและเงินปันผล มีการกระจายความเสี่ยงไปในบริษัทชั้นนำถึง 500 แห่ง และขับเคลื่อนด้วยการเติบโตของเศรษฐกิจ แต่ก็ต้องยอมรับจุดอ่อนในเรื่องความผันผวนที่สูงมากนะครับ มันอาจจะเกิดการร่วงลงอย่างรุนแรงได้ และที่สำคัญคือต้องมีวินัยในการลงทุนระยะยาวจริง ๆ เพื่อที่จะผ่านพ้นวัฏจักรเศรษฐกิจไปให้ได้ครับ ดังนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พลังที่แท้จริงของ S&P 500 เนี่ย มันมาจากสิ่งที่เรียกว่า ผลตอบแทนรวมหรือ total return ครับ ซึ่งหมายถึงการเติบโตของราคาหุ้น บวกกับเงินปันผลที่ได้รับ แล้วนำกลับไปลงทุนใหม่ ซึ่งไอ้เจ้าเงินปันผลนี่แหละครับ เป็นส่วนที่หลายคนมักจะมองข้ามไป แต่มันคือหัวใจของความสำเร็จในระยะยาวเลยครับ เมื่อเรารู้จักผู้ท้าชิงทั้งสองฝั่งกันดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาดูข้อมูลของจริงกันแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าเมื่อสินทรัพย์ทั้งสองนี้มาเจอกันในสนามแข่งจริง ๆ ผลลัพธ์ในแต่ละช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้าง สิ่งที่น่าสนใจมากจากข้อมูลตรงนี้ก็คือ มันไม่มีผู้ชนะแบบถาวรครับ ในแต่ละทศวรรษผู้ชนะจะสลับกันไปมาอย่างเห็นได้ชัดเลย อย่างช่วงปี 1970 ที่มีปัญหาเงินเฟ้อสูง ทองคำนี่ให้ผลตอบแทนถล่มทลายเลยครับ แต่พอมาถึงยุค 80 กับ 90 ที่เศรษฐกิจเติบโตดีมากๆ หุ้นก็กลับมาชนะแบบขาดลอย และพอเข้ายุค 2000 ที่ตลาดหุ้นซบเซา ทองคำก็กลับมาโดดเด่นอีกครั้ง มันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจคือตัวกำหนดผู้ชนะในแต่ละช่วงเวลาจริง ๆ แต่ถ้าเราไม่มองเป็นช่วงๆแบบนั้นล่ะครับ ถ้าเรามองภาพที่มันยาวมากๆเลยตั้งแต่ปี 1971 ซึ่งเป็นปีที่เงินดอลลาร์หลุดจากการผูกกับทองคำโดยสมบูรณ์ มาจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นเลยครับว่าเครื่องยนต์แห่งการทบต้นของหุ้นนั้น มีความได้เปรียบอย่างชัดเจน ลองดูตัวเลขนี้กันนะครับ สมมติว่าเราเอาเงินแค่ 100 ดอลลาร์ไปลงทุนใน S&P 500 เมื่อปี 1971 แล้วถือยาวมาจนถึงปัจจุบัน คิดว่าเงินก้อนนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับคำตอบคือ ประมาณ 31,900 ดอลลาร์ครับ นี่แหละครับคือพลังของการทบต้นที่แท้จริง ในขณะเดียวกันเงินลงทุน 100 ดอลลาร์เท่ากันในทองคำช่วงเวลาเดียวกัน จะเติบโตขึ้นมาเป็นประมาณ 1,900 ดอลลาร์ครับ แม้ว่าจะเป็นการเติบโตที่ดีนะครับ แต่เราก็จะเห็นความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญเลย เมื่อเทียบกับพลังการทบต้นของตลาดหุ้นในระยะยาวมากๆ พอเห็นข้อมูลแบบนี้หลายคนก็คงคิดในใจแล้วใช่ไหมครับว่า อ๋อ งั้นหุ้นก็เป็นผู้ชนะที่ชัดเจนแล้วสิ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้น และนี่คือจุดหักมุมที่น่าสนใจมากครับ หากเราลองซูมเข้ามาดูเฉพาะในศตวรรษที่ 21 คือตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ปรากฏว่าทองคำกลับเป็นฝ่ายที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า S&P 500 ถึง 63.4%เลยทีเดียวครับ เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่าช่วงเวลานี้มีวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ๆ ถึง 2 ครั้ง คือ .com bust แล้วก็วิกฤตการเงินปี 2008 ซึ่งมันฉุดผลตอบแทนของตลาดหุ้นลงไปอย่างมหาศาล นี่เป็นข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยครับว่าช่วงเวลาและบริบทของการลงทุนมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ดังนั้นการตัดสินใจมันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าสินทรัพย์ไหนดีกว่ากันอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่มันกลับมาที่เป้าหมายของนักลงทุนเอง เราจะลองเปลี่ยนมุมมองจากการดูที่ตัวสินทรัพย์ มาเป็นการดูที่เป้าหมายและสภาพจิตใจของคนลงทุนกันบ้างครับ จริง ๆ แล้วมีอคติทางจิตวิทยา 2 อย่างที่ทรงพลังมาก ๆ ในการตัดสินใจลงทุนนะครับ อย่างแรกคือ loss aversion หรือการกลัวความสูญเสีย ว่ากันว่าความเจ็บปวดจากการขาดทุนเนี่ยมันรุนแรงกว่าความสุขตอนได้กำไรถึง 2 เท่าเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้คนเรามักจะตัดสินใจขายในเวลาที่เลวร้ายที่สุด และอย่างที่ 2 คือ recency bias หรือการให้น้ำหนักกับข้อมูลล่าสุดมากเกินไปทำให้เราเชื่อว่าแนวโน้มที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งอคติ 2 อย่างนี้แหละครับที่มักจะผลักดันให้เกิดการตัดสินใจ all in ตามอารมณ์มากกว่าเหตุผล เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้กรอบความคิดง่าย ๆ แบบนี้ในการตัดสินใจได้ครับ ขั้นแรกเลยถ้าเป้าหมายคือการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวมากๆ อย่าง 10 ปีขึ้นไป พลังการทบต้นของ S&P 500 ก็ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยครับ แต่ในขั้นที่ 2 ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือการปกป้องพอร์ตให้รอดพ้นจากเหตุการณ์รุนแรง หรือเพื่อความสบายใจเป็นหลัก บทบาทของทองคำในฐานะประกันภัย ก็จะโดดเด่นขึ้นมาทันที เอาละครับ หลังจากที่เราดูข้อมูลและมุมมองทั้งหมดมาแล้ว ก็ถึงเวลาสรุปประเด็นที่สำคัญที่สุดกันครับ ความเสี่ยงที่แท้จริงของการ all in นะครับ มันไม่ใช่แค่การเลือกสินทรัพย์ผิด แต่คือการยอมให้อนาคตทางการเงินทั้งหมดของเรา ถูกตัดสินด้วยผลงานของสินทรัพย์นั้นๆ ในช่วงเวลาแค่ทศวรรษเดียว ซึ่งมันอาจจะหมายถึงการเสียเวลาในชีวิตไปเป็น 10 ปีเลยก็ได้ครับ ซึ่งมันก็อาจจะนำมาสู่มุมมองที่สมดุลมากขึ้นนะครับ คือการใช้ S&P 500 เป็นเครื่องยนต์สร้างการเติบโต และในขณะเดียวกัน ก็ใช้ทองคำเป็นกรมธรรม์ประกันภัยให้กับพอร์ตของเรา กลยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุด อาจจะไม่ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ทั้งสองตามบทบาทของมันครับ แล้วก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงกรอบความคิดในการพิจารณาความเสี่ยงและผลตอบแทนเท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและทำการวิจัยด้วยตัวเอง ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอครับ สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่ว่า ทองกับหุ้นอะไรดีกว่ากันนะครับ แต่เป็นคำถามที่เราต้องกลับไปถามตัวเองว่า พอร์ตการลงทุนที่เรากำลังสร้างอยู่นั้น ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับอนาคตแบบไหนกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตที่เติบโตอย่างราบรื่น หรืออนาคตที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ขอบคุณที่ติดตามการวิเคราะห์ในครั้งนี้ครับ หากมีหัวข้อไหนที่อยากให้เจาะลึกอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สวัสดีครับ